ซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์อาจจะได้เป็นบางไฟแนนซ์นะลองติดต่อฝ่ายขายดูอีกทีหนึ่งลดให้เลยครับราคาพิเศษเหลือเพียง 219,000 บาท ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำ Mid-Year Sale เหลือเพียง 199,000 บาท ส่วนกันชนดูแล้วมีนิดหน่อยที่ต้องเก็บสีให้บริเวณนี้ 2 จุดสำหรับประตูหลังมีบุบ นะด้านหน้านิดนึงแลบด้านหน้ามานิดนึงผมว่าเจ้าของเดิมเขาน่าจะแบบว่าเคยทำหักหรือทำแตกแล้วไปหาของมือสอง สวัสดีครับพบกับนัท19 ศิปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจช่วงรีวิวด่วนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้ต้องบอกว่าเป็นรถนอกกระแสหรือรถเฉพาะกลุ่มคนเล่นอาจจะไม่เยอะนะแต่สมรรถนะนี่ผมเคยลองขับแล้วโอ้โหผมชอบมากๆเลยนะกับคันนี้เลย 2014 Hyundai Elantra ตัวรองท็อปเบนซิน 1.8 GLE ใหม่ 130,000 กิโลเมตร โมเดลผลิตปี 2014 แท้เลยนะครับเป็นรถบ้าน 3 มือดูแลรถดีทั้ง 3 ท่านนะฮะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 130,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาฮะตัวนี้คือตัวรองท็อปนะฮะตอนเปิดตัวในปี 2014 นี่ราคา 819,000 บาทนะจัดเป็นประเภทรถเก๋งขนาดกลางเครื่องยนต์ 1.8 ลิตรถ้าคู่แข่งในท้องตลาดที่ขึ้นชื่อหน่อยก็ Honda Civic FB หรือว่า Lancer EX นะฮะหรือว่า Nissan Sylphy แน่วันนี้ลองดูดีกว่าใครเบื่อค่ายญี่ปุ่นแล้วมาลองรถเท่ๆจากค่ายเกาหลีผมว่าสมรรถนะไม่แพ้ใครนะครับตัวนี้เราบอกเลยว่าช่วงท้ายราคามันน่าสนใจจริงๆนะฮะเรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะฮะแต่ก็ตามอายุรถ10 ปีเรื่องเก็บสีมันมีแน่นอนครับวันนี้เราเพิ่งล้างเสร็จเมื่อสักครู่นี้เลยนะฮะนี่คือสีสันที่ท่านเจ้าของเดิมให้เรามาเลยยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมทั้งนั้นมาดูพร้อมกันเลยครับกระจังหน้าโครเมียมสวยๆนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะหมองเบาๆตามอายุอันนี้ขัดแล้วนะได้ประมาณนี้แหละนะไฟตัดหมอกด้านล่างก็เหลืองเบาๆแต่ก็ตามอายุนะฮะก็ยังดูดีตามอายุโคมไฟหน้าสองฝั่งใช้ได้นะฮะ แล้วก็ด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยสีสันฝากระโปรงดูแล้วไม่ต้องเก็บนะครับสามารถปล่อยตามธรรมชาติได้มีสะเก็ดก็เล็กน้อยเบาๆนิดเดียวไม่น่าเกลียดนะไม่ต้องไปยุ่งอะไรขนมงขนแมวบางๆ ขอไปยังบางใช้ได้เดี๋ยวขัดให้จางๆแล้วกันนะฮะไม่ต้องไปยุ่งอะไรเขาปล่อยเลยกันชนก็ดูแล้วใช้ได้ อันนี้เลอะนิดหน่อยขัดได้อะที่เหลือขัดไปนะฮะกันชนดูแล้วก็เรียบร้อย ไม่ต้องทำไม่ต้องยุ่งอะไรแล้วปล่อยเลยครับต้นหัวพาน แถบนี้ก็ใช้ได้นะฮะแถบนี้ก็สวยครับสีโอเคค่อนข้างเรียบร้อยไม่มีริ้วรอยอะไรรุนแรงดูแล้วก็ใช้ได้ดูสบายตาสะอาดสะอ้านเนียนตาใช้ได้เคาะไปก็ยังจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ว่าบางตามอายุนะฮะ ขนมงขนแมวนิดหน่อยช่างมันนะครับมีนิดนึงนิดเดียวไม่น่าเกลียดมือจับโครเมียมพร้อม Smart Entry ฟิล์มด้านข้างใช้ได้นะเจ้าของเดิมให้มาเรียบร้อยกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ หลังคาสีสันก็ใช้ได้นะครับล้างน้ำเปล่าขึ้นมาแล้วก็ยังโอเคยังดูดีเคาะไปก็ยังบางยังใสนะครับ ล้อกันบ้างดีกว่ารุ่นนี้เราจะได้ดิสเบรก4ล้อหน้าหลังเลยนะครับแล้วก็โอ้โหแม็กเท่มากเลยเป็นแม็กหน้าเงาร่องสีเทานะฮะโอ้โหลายสวยมากนะครับในยุคนั้นนี่ดีไซน์ขนาดนี้ถือว่าสุดยอด ก็ดูแล้วเรียบร้อยไม่มีถลอกอะไรมากมายนะครับดูแล้วใช้ได้เลยส่วนยางเจ้าของเดิมให้มาเป็น Maxxis นะครับ Maxxis เบอร์ 215 45 R17 ปียางก็ถือว่ายังค่อนข้างใหม่มากๆนะ 2022 ดอกยังลึกมากเลย นะยังสวยยังลึกยังคมยังนิ่มใช้ได้อีก3ปีสบายๆล้อหลังก็ดิสเบรกนะครับแม็กหลังก็โอเคใช้ได้นะฮะมีริ้วรอยบ้างเบาๆแต่ดูแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรปล่อยตามธรรมชาติเลยดีกว่านะครับ ยางปี 2022 Maxxis ดอกยังเหลือค่อนข้างเยอะมากๆดอกยังเต็มยังสวยใช้กันได้อีกหลายปีนะครับ โครงสร้างกันต่อประตูหลังขวา เปิดมาแล้วนะฮะ ขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ ซอกประตูสวยๆแห้งๆเดิมๆเลยนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไรนะเสากลางขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในก็น็อตเดิมๆไม่มีถอดน็อตเดิมๆไม่มีขยับสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะอะไรนะฮะ เสาหน้าขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวเลยนี่เม็ดอาร์คอยู่ครบซอกในก็สวยๆแห้งๆเดิมๆนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำมาต่อด้านหลังกันนะฮะผมว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งเลยที่หล่อโดยไม่ต้องแต่งอะไรก็หล่อแล้วด้วยดีไซน์มันดูเท่ดูล้ำมากๆเลยนะครับไฟท้ายขวาดูสวยงามมากโอ้โหดูล้ำจริงๆนะฮะตัวนี้รองท็อป GLE ฝากระโปรงหลังสีสันใช้ได้ นะไฟท้ายซ้ายขวาโอเคสวยสมบูรณ์นะครับส่วนฟิล์มไม่สวยเดี๋ยวบานหลังเปลี่ยนให้นะฮะเดี๋ยวบานหลังเปลี่ยนฟิล์มให้ส่วนกันชนดูแล้วมีนิดหน่อยที่ต้องเก็บสีให้บริเวณนี้2จุด นะส่วนที่เหลือน่าจะขัดไปแล้วกันที่เหลือโอเคที่เหลือใช้ได้มีเซ็นเซอร์หลังให้4จุดโอเคฝั่งนี้สวยนะครับฝากระโปรงหลังเปิดปิดได้ด้วยรีโมท นี่แบบนี้ เปิดมาแล้วนะฮะ ตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะ ฝั่งขวา เม็ดอาร์คอยู่ครบ ฝาโปรงหลังน็อตเดิมยังไม่ถอดนี่สุดยอด ฝาท้ายแห้งแห้งแนวซิลิโคนเดินตรงแนวน็อตไม่มีถอดนะฮะเอามุดเข้าไปด้านใน ก็เดิมหมดฮะผิวแห้งๆสีเทาขุ่นๆนะครับ มี ด้านหลังนี่ก็จะกว้างพอสมควรเก็บสัมภาระได้เยอะอยู่นะฮะ เปิดมาแล้วมีล้อไหลให้นะครับพร้อมอุปกรณ์ต่างๆมีให้ครบครันแม่ลงแม่แรงอยู่ในนี้นะฮะ ก็ด้านหลังก็เดิมพอมี นิดหน่อยนะฮะมีเก็บสีบ้าง เบาๆไม่น่าเกลียดด้านล่างนิดหน่อยแต่ตรงนี้เดิมหมดนะฮะพวกนี้แห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยๆเลย ไม่เคยติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนิมอะไรนะพวกนี้แห้งสนิทเดิมหมด นะครับมาต่อแถบซ้ายแถบนี้จะมีบุบอยู่ที่ประตูนะฮะเดี๋ยวเก็บสีให้นะครับสำหรับประตูหลังมีบุบ นะด้านหน้านิดนึงแลบด้านหน้ามานิดนึงก็อาจจะต้องเก็บไปทั้ง2บานเลยนะฮะส่วนสะโพกอะไรสีสันใช้ได้นะครับมือจับโครเมียมพร้อม Smart Entry แล้วก็กระจกข้างก็ไม่สวยเดี๋ยวเก็บสีให้ นะครับ กระจกข้างนี่ ผมว่าเจ้าของเดิมเขาน่าจะแบบว่าเคยทำหักหรือทำแตกแล้วไปหาของมือสองมาใส่สีมันเลยไม่ค่อยเข้ากันกับเพื่อนเดี๋ยวพ่นให้นะครับส่วนแก้มสีใช้ได้นะครับ ล้อกันต่อนะฮะล้อหน้าก็โอเคฮะริ้วรอยถลอกมีบ้าง แต่ก็ไม่เยอะปล่อยได้ไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะครับได้ยางแม็กซิสปี 22 โอ้โหคุ้มมากดอกสวยมากนะครับใช้ได้ยาวๆแน่นอนล้อสุดท้ายก็โอเคนะฮะก็ใช้ได้นะสี่ล้อก็โอเคหมดถลอกก็ไม่เด่นไม่ชัดไม่น่าเกลียดอีก 90% ยังดูดีก็ไปตามนี้ได้เลยยางปี 22 ดอกยังเหลือค่อนข้างเยอะนะครับใช้กันได้อีกยาวโครงสร้างกันต่อครับประตูหลังซ้ายเปิดมาและขอบยางจัดว่ายังเหนียวเม็ดอาร์คสวยงามและอยู่ครบสวยงาม เสากลางซ้ายขอบยางดูมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูน็อตเดิมไม่มีถอดน็อตเดิมไม่มีขยับอะไรแผ่นเพจคล้ายๆรถญี่ปุ่นเลยอยู่ฝั่งซ้ายนี่มีสลักโลโก้ฮุนไดด้วยนี่นะฮะแล้วก็แผ่นเพจนะฮะโอ้เท่มากเป็นจุดไข่ปลาเลยนะฮะฮุนไดอะไรวะเนี่ยเลขตัวถัง PL 82M ลงท้าย 1500387 ตัว E ก็คือ Engine เครื่องยนต์ G4 NB นะฮะลงท้าย 32038 นะครับก็เรียบเนียนสวยงามเสาหน้าซ้ายดึงออกมาแล้วเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแนวอยู่ครบทุกเม็ดเลยซอกในแห้งๆเดิมๆไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ ภาษีอยู่หนใดหาไม่เจอ ด้านหน้าฟิล์มก็ลอกๆหน่อยอะเดี๋ยวด้านหน้าเปลี่ยนฟิล์มให้ด้วยคันนี้จะเปลี่ยนฟิล์มให้2บานแล้วกันหน้ากับหลังนะฮะกระจกฝั่งนี้อ้าวโลโก้มาอยู่ฝั่งนี้นะฮะก็กระจกเดิมๆของโรงงานฮุนไดนะเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันต่อไปตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,800 ซีซีมาพร้อมเกียร์ออโต้6 สปีดนะฮะ 150 แรงม้านะครับ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองว่าประมาณ 14 โลลิตร เติมแก๊สโซฮอล์91 ได้แก๊สโซฮอล์95 ได้แค่นี้นะฮะอ่ะไมล์แท้130,000 โลไม่เคยติดแก๊ส โครงสร้างด้านในก็แห้งๆนะฮะ แก้มขวามีเคยถอดมาเก็บสีนะฮะ แต่ว่าแก้มเดิมนะโลโก้ฮุนไดยังอยู่นะซับในเม็ดอาร์คยังอยู่ครบ เบ้าโช้คสวยๆ แห้งๆ เม็ดอาร์คอยู่ครบ เบ้าโช้คสวยแห้งเดิมหมดนะฮะ แต้มสีหัวน็อตก็ยังอยู่นะ นี่ยังอยู่ครบเลย แชสซีมองลงไปก็แห้งๆเดิมๆนะ ส่วนคานรุ่นนี้จะเป็นสีดำเป็นลายเป็นเหล็ก แข็งๆนะฮะ ก็ยังสวยเม็ดอาร์คยังเรียงตัวชัดเจนสวยงามแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบนะครับ แบตเตอรี่ถ้าเกิน 6 เดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลย ถ้าไม่เกิน 6 เดือนก็ไปตามนี้นะฮะ เบ้าโช้คซ้ายขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะ ฝั่งซ้ายโอเค ฝั่งซ้ายน็อตเดิมไม่เคยถอดโลโก้ฮุนไดอยู่ครบ ซอกในแห้งๆนะฮะ ส่วนฝาโปร่งเคยถอดมาเก็บสีนะน็อตมีรอยถอด แต่ด้านใต้แห้งนะฮะ ด้านใต้ไม่ได้พ่นอะไร รูกลมคมกริบ กันร้อนยังสวย ฝาแท้สลักโลโก้ฮุนไดนี่แนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะ เดี๋ยวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะ รูกลมคมกริบน็อตมีถอดมาเก็บสีนิดหน่อย โดยรวมก็ตามอายุนะฮะ แต่ว่าอันนี้คือไมล์แท้แน่นอน 130,000 โล แล้วไม่เคยติดแก๊สครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกัน ตามสเปคโรงงานเนี่ยจะเป็นเบาะหนังแบบนี้แหละ สีออกเทาเข้มนะฮะ หนังสีเทาเข้มแล้วก็เดินด้ายสีเทานะนี่คือตามสเปคโรงงานให้เรามาแบบนี้เลย ฟอกขึ้นมาแล้วก็ยังสวยใช้ได้นะฮะ มีริ้วมีรอยบ้างนิดหน่อยก็ตามกาลเวลา 10 ปีต้องมีกันบ้าง เป็นเบาะปรับด้วยมือนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็ยังสวยนะพลาสติกสีดำหนังสีดำอะไรก็ยังสวยนะครับ นะวัสดุต่างๆก็ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแม้ว่าจะ 10 ปีแล้วก็ตาม ส่วนฟิล์มด้านข้างเป็นลามิน่ายังใช้ได้นะฮะ ก็ขอบคุณมากนะครับ ด้านหลังฟิล์มด้านหลังก็โอเคพอใช้ได้นะ แผงประตูด้านหลังก็โอเคนะ ยังสวยดูดีใช้ได้ แล้วก็มีแอร์หลังด้วยนี่เยี่ยมเลยนะฮะเบาะหลังก็โอเคนะครับ สภาพก็จะโอเคกว่าด้านหน้าอยู่แล้วสำหรับเบาะหลังในการใช้งานเขาจะน้อยกว่าด้านหน้า โดยรวมสวยนะ ดูแล้วฟอกขึ้นมาก็ใช้ได้ไม่ต้องทำอะไร ตรงกลางจะเป็นที่เท้าแขนร่องวางแก้วน้ำโยนของไปด้านหลังไม่ได้นะฝาท้ายรู้สึกจะพับได้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราลองดึงอันนี้เนาะเพียงแต่ว่าดึงแล้วเราอาจจะต้องมุดเข้าไปดันหรือเปล่าแอะ อ๋อพับได้ท่านผู้ชม มันมีสายดึงนี่ดึงเดี๋ยวต้องมุดเข้าไปพับอย่างนี้นะฮะ ก็พอได้พอเก็บของได้มากกว่าเดิมนะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีต้องอาจจะเป็นพวกฮัชแบ็กดีกว่า แต่ให้ดูว่าพับได้นะฮะ ตอนนี้ผมถอยเบาะคนขับสุดเลย แล้วผมก็ลองเข้ามานั่งดูโอ้ยกว้างว่ะเฮ้ยเจ๋ง เข่าไม่ติดเลยนะฮะพื้นที่นี่ขอถือว่ากว้างเลยแล้วองศาการเอนก็ใช้ได้นั่งสบายนะครับแถวหลังผมบอกเลยว่านั่งสบายมากนะครับเหมาะสำหรับวิ่งทางไกลแล้วก็เพดานก็ไม่ได้เตี้ยนั่งแล้วก็ปลอดโปร่งไม่อึดอัดนะครับตัวเบาะก็ยังสวยสภาพดีใช้ได้เลยนะครับแผงประตูก็สวยนะครับด้านหลังก็เรียบร้อยฟิล์มก็โอเคเรียบร้อยฟิล์มประตูหน้าโอเคก็สวยนะครับแผงประตูอะไรก็ยังสวยดูดีเบาะก็ใช้ได้นะครับพอขึ้นมาถือว่ายังดูดีมากๆเลยเดี๋ยวเราไปลองขับกันไปตัวนี้เป็น GLE หรือรองท็อปแต่ก็ยังได้ Immobilizer เหมือนกันเป็นปุ่ม Start เหมือนกันนะฮะ Start ขึ้นมาแล้วไมล์ 134,000 โลเท่านั้นเอง10 ปีฮะไมล์ 130,000 ตกปีละ 13,000 เท่านั้นเองนะถือว่าน้อยมากเปิดแอร์ก่อนฮะได้แอร์ดิจิตอลนะ ปรับความแรงได้7ระดับปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาด้วยมีแอร์ auto ด้วยนะครับ นะแล้วก็แอร์ก็ยังเย็นสบายหายห่วงเหมือนเดิมนะฮะคอนโซลด้านหน้าจะเป็น soft touch นุ่มๆสีเทาเข้มนะฮะ ก็ยังสวยมากยังดูดีนะฮะถุงลมนิรภัยกี่ลูกนี่ด้านหน้าสองใบเหรอ ตัวนี้รองท็อปเนี่ยจะแค่2ใบนะฮะเท่าที่เราเห็นด้วยตานะครับส่วนหน้าจอก็ของเดิมติดรถมาจากโรงงานเป็นระบบสัมผัสนะฮะเล่นอะไรได้เนี่ย USB SD card ได้ AUX ได้นะฮะแล้วก็รู้สึกเขาจะมีแถม Navigator มาด้วยมั้งของเดิมจากโรงงานนะฮะเป็นหน้าจอเดิมจากโรงงาน แถมแผนที่นำทางมาด้วยเนาะ อ๋อยังใช้ได้นะโอเคเยี่ยมนะฮะยังใช้ได้ ระบบความบันเทิงอื่นๆล่ะมีอะไรวิทยุ นู่นนี่นั่นอะไร USB นิดหน่อยไม่รู้เหมือนกันนะฮะกล้องหลังมีไหม มีหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน มีให้ด้วยนะนี่เยี่ยมเลยขอบคุณมากนะฮะได้กล้องหลังมาด้วย ส่วนด้านล่างก็จะเป็น power outlet นะฮะแล้วก็เกียร์หน้าตาแบบนี้หัวเกียร์คันเกียร์คอนโซลเกียร์ก็ยังใช้ได้นะฮะอะไรครับเนี่ยอ๋อมีตรงนี้อีกหนึ่งรูอ๋อให้มาเยอะเลยมีทั้งซ้ายมีทั้งตรงกลางด้วยแล้วก็มี manual mode นะฮะ เพิ่มลดเกียร์ได้ด้วยนะฮะโอเคอันนี้ถ้าเอาออกก็จะเป็นฝาปิดไปเรียบๆแบบนี้นะครับแต่ว่าอันนี้เจ้าของเดิมเขาใส่กล้องหน้ามาเราก็เสียบไว้แบบนี้แล้วกัน นะฮะตรงกลางร่องวางแก้วน้ำเบรกมือก็ตามมาตรฐานรถเก๋งนะครับที่เท้าแขนเป็นหนังนุ่มๆนะฮะเลื่อนไม่ได้อ๋อเลื่อนได้นิดนึงเลื่อนได้ประมาณนี้นะฮะแล้วก็เก๊ะด้านในโล่งๆไม่มีรูอะไรแล้วพวงมาลัย มี cruise ไหมไม่มี cruise control นะฮะแต่มี multifunction เพิ่มลดเสียงได้โลโก้ก็โอเคยังสวยนะครับเหนือพวงมาลัยก็ใช้ได้นะฮะดูแล้วยังสวยนะครับปรับได้กี่ทิศทางลงขึ้นลงขึ้นเดินหน้าถอยหลัง4ทิศทางครบเลยกระจกไฟฟ้า4บาน auto คนขับ1บาน central lock ใช้ได้ กระจกข้างปรับไฟฟ้าเนาะแล้วก็แถมได้พับไฟฟ้าแล้วด้วยนี่เยี่ยมเลยนะครับ กระจกหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกนะฮะอันนี้เซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนหน้าแล้วก็เพดานมีเก๊ะเก็บแว่นให้เนาะมีไฟส่องสว่างด้านหน้าคู่หนึ่งตรงกลางอีกหนึ่งมีเจิมเบาๆนะครับ ที่บังแดดเป็นสีเทามีไฟส่องสว่างที่เพดานให้สองฝั่งเลยนะครับนะ โอเค เพดานที่เหลือก็โอเคครับสวยใช้ได้นะฮะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรรุนแรงนะครับ โอเค เกะซ้ายมีอะไรให้เราดูก่อนนะ มีแฟ้มโอ้ ยังมีแฟ้มมาให้ด้วยนะฮะ ก็10 ปีก็จะเย็นๆหน่อยนะครับมีคู่มือยังอยู่เลยนะฮะมีคู่มือนี่หนาปึกเลยนะคู่มือมีให้นะฮะสมุด service ก็ยังมีให้ด้วยนะฮะออกรถ 2014 นะ26 ธันวา 2014 ไอ้ 2004 นี่ไม่ใช่นะเขาเขียนผิดนะรุ่นนี้มันไม่มีอยู่แล้วมันสตาร์ทปี 2014 โฉมแรกนะฮะของโฉมนี้ เลขเครื่องเดี๋ยวนะ เลขเครื่องยนต์ G4N อะไรเนี่ยลงท้ายด้วย 632038 นะฮะแล้วก็ตัวถัง PL 82M ลงท้ายด้วย 1500387 นะครับผม ก็โอเคนะมีประวัติมีบ้างนิดหน่อยยังมีบันทึกบ้างเบาๆเมื่อปี 65 ตอนไม่นั้นไม่110,000เนาะภาษีเจอแล้วหมดปีหน้าฮะมกราปีหน้าใช้ได้อีกยาวนะครับ อันนี้รถ3มือนะฮะ คนสุดท้ายก็ผู้ชายคนแรกก็ผู้ชายโมเดลผลิตปี 2014 ป้ายกรุงเทพนะฮะจดทะเบียนนี่มกรา2015 เลยสีขาวเดิมโรงงานนะฮะเลขตัวถัง PL82M ลงท้าย 500387 เครื่องยนต์ 4GNBE U632038 เบนซิน 4 สูบ 1.8 ลิตร 150 แรงม้าไปลองขับกัน เครื่องยนต์ 1.8 ลิตรนะครับอ๋อบอกเลยรุ่นเนี้ยผมไปขับนะมันมาก พุ่งไม่รู้จะพุ่งยังไงแล้วช่วงล่างนี้แน่นหนึบเกาะถนนเลยนะฮะ 1.8 150 แรงม้าโอ้โหพุ่งจริงพุ่งจริง พุ่งสุดยอดเลยนะเบรกจึ๊กโอ้โหช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มเครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบแอร์เย็นสบายครับมีกล้องหลังให้ในตัวด้วยนะฮะ พวงมาลัยก็ขับดีนะเท่าที่ดูไม่ได้เบาจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้หนักนะฮะพอดีพอดีแน่นๆ firm ๆกระชับ จับแล้วมั่นใจดี นะฮะ ความคล่องตัว นะพูดถึงความคล่องตัวมา ความคล่องตัวปั๊บ ใช้ได้ด้วยนะนี่นะฮะวงเลี้ยวก็ยังแคบด้วยนะ เป็นเก๋งไซส์กลางที่มันพอดีพอดีเลยไม่ใหญ่จนเกินไปไม่เล็กจนเกินไปนะครับแล้วก็โดดเด่นเรื่องสมรรถนะเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างแรง นะแล้วก็ช่วงล่างแน่นหนึบ เกาะมากนะครับเกาะถนนมากๆขับแล้วโอ้โหสนุกอะสนุกต้องไปลองขับมันจริงๆรุ่นนี้นะฮะ ชื่อชั้นอาจจะเป็นรองคู่แข่งอย่างรถญี่ปุ่นนะแต่สมรรถนะบอกเลยไม่แพ้นะครับขับดีมากตัวนี้อาจจะเป็นรถเฉพาะกลุ่มนะฮะ ราคาย่อมเยาวกว่าคู่แข่งนะแต่แลกมาด้วยว่ามันเป็นแบรนด์เกาหลีเพราะฉะนั้นเรื่องอารมณ์อะไรอาจจะหายากกว่ารถญี่ปุ่นนะฮะเรื่องช่างอะไรจะต้องหาอู่ที่ชำนาญเฉพาะทางแต่วันนี้ถ้าใครที่สนใจอยากได้รถเท่ๆเบื่อความจำเจรูปแบบเก่าๆอยากได้รถนอกกระแสผมว่า เล่นได้นะไมล์แท้ 130,000 โลวันนี้ราคาบอกเลยลงมา1 ใน 4 ของราคาตอนเปิดตัวไปดูกันไปอ้าวเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Hyundai Elantra 2014 นะฮะก็เหมาะสำหรับใครที่ไม่ชอบความซ้ำซากจำเจเบื่อรถญี่ปุ่นแล้วอยากจะเล่นรถนอกกระแสที่มันเท่ๆนะทรงวัยรุ่นแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจนะครับกับคันนี้เลย 2014 Hyundai Elantra ตัวรองท็อป 1.8 GLE Auto ใหม่ 130,000 กิโลเมตรก็เป็นรถบ้าน 3 มือนะฮะ 10 ปีพอดีก็ 3 มือนะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 130,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ ราคากันบ้างดีกว่านะฮะอย่างที่เรียนตอนเปิดตัวนี่ 819,000 บาทเลยทีเดียววันนี้ 10 ปีผ่านไปนะกับไมล์แค่ 130,000นะฮะณร้าน Walk In ครับ 239,000 บาทพิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์อาจจะได้เป็นบางไฟแนนซ์นะลองติดต่อฝ่ายขายดูอีกทีหนึ่งลดให้เลยครับราคาพิเศษเหลือเพียง 219,000 บาท ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำ Mid Year Sale เหลือเพียง 199,000 บาท แต่คันนี้ต้องเรียนตรงๆว่าอายุรถเกิน 10 ปีแล้ว แล้วก็ไม่ใช่แบรนด์รถญี่ปุ่นนะ เพราะฉะนั้นบริษัท warranty เขาไม่ได้รับ เดี๋ยวเรา 19 10กรรับประกันให้เอง 3 ส่วนด้วยกันละกันนะเรารับประกันเครื่องยนต์เกียร์และกล่อง ECU ให้นานสูงสุด 6 เดือนหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลย เท่านั้นไม่พอฮะเดี๋ยวก่อนออกรถเอาเข้าศูนย์ฮุนไดให้ด้วย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย แม่ก็ถือว่าทรงยังสวยยังวัยรุ่นมากๆเลยนะฮะแล้วก็ราคานี่น่าสนใจจริงๆ เพราะฉะนั้นใครสนใจ add ไลน์เลยครับด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ ก็ไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รีวิวด่วนคลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศิปกรรถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com